ทำบุญกับพ่อ
ขอกี่บาทให้พ่อหมดเลย แล้วก็อธิษฐานกับใบเสร็จไหว้โทรศัพท์
อ่า
มาว่ะ
เบสคำสิงห์สายมูตัวจริง ขอให้ได้ผู้หล่อๆก็เจอแพทริก แนะนำทำบุญกับพ่อแม่ ล่าสุดสาวเบสรักวนีคำสิงห์ได้ออกมาเปิดใจถึงความสายมูของตัวเอง งานนี้ถึงกับได้บอกในรายการของทางช่องวัน 31 อย่างว้าวดารานั่นเองค่ะ โดยมีสาวอุ้มว้าวดาราเป็นคนสัมภาษณ์สาวเบส ซึ่งงานนี้สาวเบสถึงกับบอกว่าปกติก็ไหว้ทำบุญอยู่แล้ว แต่ตอนนี้ขอเปลี่ยนมาเป็นทำบุญกับพ่อแม่ จึงได้โอนเงินจำนวน 50,000 บาทไปให้กับคุณแม่ พร้อมกับบอกขอพรไว้ว่าขอให้ได้ผู้ชายหล่อๆเร็วๆนี้ 555 สาธุ พร้อมอิโมจิรูปเพลนั่นเอง ซึ่งงานนี้สาวเบสถึงกับบอกว่าพอโอนเงินปุ๊บก็เจอปั๊บนั่นเองค่ะ ไม่รู้ว่างานนี้คำว่าเจอปั๊บผู้ชายหล่อๆจะหมายถึงหนุ่มแพทริกปวริศคนที่กำลังจีบสาวเบสยังจัดหนักอยู่หรือเปล่า เพราะงานนี้สาวเบสถึงกับบอกว่าทำจริงไม่จกตานะพี่อุ้มลองทำดูนะทุกคน และก็ยังเชียร์ให้ทุกคนมามูโดยการดูแลครอบครัวนั่นเองค่ะ แบบนี้ก็คงจะเป็นหนุ่มแพทริกคนเดียวเท่านั้นที่มาอยู่ในใจสาวเบสถูกต้องไหมคะ ปุบปับรับโชคซะขนาดนี้ดีใจแทนคุณพ่อคุณแม่ซะจริงๆค่ะ ที่มีลูกสาวทั้งสวยทั้งเก่งและกตัญญูมากๆ ก็ขอให้สาวเบสและหนุ่มแพทริกได้คบหาดูใจกันไปอย่างยาวนาน จนมีข่าวดีเลยนะคะ เพราะเชื่อเขาว่าใครที่ได้สาวเบสไปครอบครองจะต้องเป็นอีกหนึ่งหนุ่มที่มีวาสนามากๆนั่นเอง เป็นกำลังใจให้กับสาวเบสและหนุ่มแพทริกในการคบหาดูใจกันในอนาคตนะคะ ขอขอบคุณเบสคำสิงห์และแพทริกปวริศ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง Hone-Khao DANG เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชมหรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ